大家好，我是阿琴，现在我在柳州，欢迎大家来柳州吃螺蛳粉。สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Achin trip China ผมอาชินเป็นคนจีนนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่เมืองหลิ่วโจวนะครับ เมืองหลิ่วโจวใหญ่อันดับ2ในมณฑลกวางสีจ้วงภาคเหนือนะครับผมภาคเหนือของกวางสีจ้วง ถ้าเลื่อยไปอีกหน่อยนึงก็ถึงกุ้ยเหลียนแล้วครับ แล้วก็เมืองหลิ่วโจวมีอะไรที่มันมีชื่อเสียง นั่นคืออุตสาหกรรมนะครับ ที่เขาผลิตเครื่องจักรรถตักหรือว่ารถแมคโครเหลียวกงนะครับ ที่ประเทศไทยมีขายนะครับผมแล้วก็มี โรงงานผลิตรถยนต์ ยี่ห้ออู่เหลงนะครับผม สิ่งที่มันห้ามพลาดถ้าเราได้มาเที่ยวกวางเหลียวโจวนะครับผมนั่นก็คือเราต้องกินอาหารขึ้นชื่อที่นี่นะครับผมอาหารขึ้นชื่อที่นี่ มันเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยหรือว่าโหลซือเฟินนั่นเอง ผมเชื่อว่า มีหลายๆคนอาจจะเคยได้ยินมาก่อนนะครับผม ก็นี่แหละครับ แล้วก็วันนี้อากาศไม่หนาวนะครับ ประมาณ 15 องศา ไม่หนาวไม่ร้อนกำลังดีนะครับผม แล้ว ตอนนี้ที่ผมอยู่นะครับ มันเรียกว่าแม่น้ำเหลี่ยวเจียงนะครับ เป็นแม่น้ำที่ไหลผ่านใจกลางเมืองเหลี่ยวเจียง สวยมากนะครับผม กลางคืนน่ะเขาจะมีคนมาออกกำลังกายหรือว่าเขาจะมาทำกิจกรรมร้องเพลงอะไรต่างๆ ที่นี่นะครับคือน่ามาถ่ายรูปน่ามาเช็คอินนะครับ ถ้า ใครได้มาเที่ยว ที่เหลียวโจวนะครับ ที่นี่ห้ามพลาดนะครับ ต้องมาถ่ายรูปสวยมากเลยครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูวิวที่นี่ก่อนนะครับ ทุกคนเป็นไงบ้างครับ อากาศสดชื่นนะครับผมเหมือนอยู่ ริมทะเลเลยครับ ข้างหน้านะครับ ใจกลางเมืองเหลียวโจวนะครับผม กลางคืนนะครับ สวยกว่านี้อีกกลางคืนเขาจะมีเปิดไฟ โชว์ ข้างหน้าตรงนู้นนะครับตึกที่มันเป็นสีเหลืองอะนะ มันเป็น เอกลักษณ์ของเมืองเหลียวโจวเลยครับ กลางคืนมันจะสวยมาก อันนี้คือทางที่เขาสร้างไว้เพื่อให้คนมา เดินเล่นออกกำลังกายนะครับ ข้างหน้าก็ยังมีคนที่เขามา ตกปลากันเลยครับ แล้วก็ สะพาน ที่อยู่ข้างหน้านะครับ ก็มีชื่อเสียงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้ากลางคืนเดินขึ้นไปถ่ายรูปอะจะสวยมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเที่ยวใจกลางเมืองเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เราได้ขึ้นมาบนสะพานแล้วครับผมวิว ข้างล่างสวยมากเลย แม่น้ำเหลียวเจียงนะครับ แล้วก็ฝั่งนู้นก็ยังมีสะพานอีกนะครับผม สีแดงสวยงาม เลยสะพานไปหน่อยข้างหลังมันจะเป็น ภูเขานะครับผมภูเขาอ่ะยอดเขาทุกคนเห็นไหมครับ มันมีเจดีย์อยู่2องค์ Amazing มากมันเหมือนภาพวาดสไตล์แบบจีนนะครับผม แล้วฝั่งนู้นก็ยังมีวัดจีนด้วยนะครับ เรามาดูฝั่งนี้กันนะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับ ตอนกลางคืนนะครับมีคนไปเดินเล่นไปออกกำลังกายเต้นทำกิจกรรมต่างๆตรงนู้นนะครับ แล้วตอนกลางคืนเขาเปิดไฟแล้วมันสวยมากแต่ตอนนี้คือช่วงบ่ายนะครับ <laughs> มันจะสวยอีกแบบนึงแต่ผมว่าที่เนี่ยตอนกลางคืนมันสวยกว่า ตรงนี้นะครับ ทางที่อยู่ สะพานนะครับผม ทางมันสะอาดมากนะครับฟุตบาทมันก็กว้างใหญ่เราสามารถเดินเล่นตรงนี้ได้แล้วก็มาถ่ายรูปเช็คอินได้นะครับ มาถึงแล้วห้ามพลาดนะครับ สวยงาม ตอนนี้ผมกำลังจะพาทุกคนไปเดินเล่น ฟู้ดจิมนะครับผมถนนคนเดินที่เขาขายเกี่ยวกับของกินต่างๆนะครับที่นี่มันเรียกว่า กู่ปู้เจนะครับผม ถ้ามาเที่ยวเหลียวโจวนะครับที่นี่ห้ามพลาด เด็ดขาดนะครับผม แล้วเดินเข้ามาแล้วมันจะมีพวกร้านขายของกิน ต่างๆนะครับแล้วก็เปิดเพลงเสียงดังไปนิดนึงนะครับ เนี่ยมันก็ได้ฟีลวันนี้คือยร้านปิ้งย่างนะครับมีพวกปลาหมึกอะไรต่างๆนะครับ ส่วนตรงนี้ก็ร้านปิ้งย่างเหมือนกันนะครับ ตรงนี้นะครับเขาจะมีพวก เอาโต๊ะเก้าอี้มาจัดตั้งตรงนี้เพื่อให้คนที่เขามา เดินเล่นมานั่งพักหรือว่ากินข้าวกินอาหารต่างๆนะครับ
奶茶，喝果茶就来杨小堂。
แต่ที่นี่มันสูงมากข้างบนส่วนมากเป็นพวก โรงแรม หรือว่าเป็นร้านคาราโอเกะต่างๆนะครับย่านนี้มันจะเป็นย่านแบบ ค้าขาย หลายอย่างนะครับแต่ตอนนี้ ประมาณ4 โมงเย็นนะครับเขาก็ยังไม่ได้มาเปิดร้านเลย อย่างเช่นบางร้านแบบนี้เขาก็เพิ่งเอาโต๊ะเก้าอี้มาตั้งนะครับ มีของขายด้วยนะครับไม่ใช่เฉพาะมีแค่ของกิน ของอะไรต่างๆมีเยอะมากเลยครับ อ๋อ ทุกคนมีโลงศพด้วยนะครับผม โลงศพ โลงศพนะครับน่ากลัวมาก คนจีนถือว่ามันเป็น สิ่งมงคลนะครับผมเพราะว่าภาษาจีนมันอ่านว่ากวนฉายนะครับกวนก็คือ เหมือนข้าราชการได้รับข้าราชการฉายมันก็คือเงินนะครับร่ำรวยนะครับ ได้รับทำข้าราชการด้วยแล้วก็ร่ำรวยอะไรประมาณนี้สำหรับคนจีนนะครับผม อันนี้ค่อนข้างที่จะ แบกนิดนึงแต่ถ้าเป็นคนธรรมดาที่เขาเห็น โลงศพแบบนี้ก็ รู้สึกหลอนนะครับทุกคน ตึกสูงแล้วก็ข้างบนจะมีธงชาติติดไว้ ตอนนี้คนถือว่าไม่เยอะนะครับเพราะว่าเพิ่ง4 โมงเย็นเองประมาณ5 โมง6 โมงเย็นก็เริ่มมีคนมาเดินเล่นเยอะแล้วก็มีร้านขายของต่างๆมาตั้งไว้ตรงนี้นะครับ จริงๆถ้าคนเยอะ มากนะแทบจะไม่มีทางเดินเลยครับไม่มีที่เดินเลย มีพวกของดองต่างๆไส้กรอก ย่างอะไรประมาณนี้นะครับ นี่แหละครับ น่าสนใจมาก เจอสาวสวยแล้วจ้า น่ารักจังเลย ข้างหน้าตรงนี้นะครับตอนกลางคืนเขาจะ ไม่ให้รถเข้ามาจะ ตั้งร้านขายของอย่างเดียวนะครับ เป็นร้านอาหารต่างๆ มีพวกก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยหรือว่าปิ้งย่างหมาล่าหมาล่าท่าง ทุกคน เห็นไหมครับรถ3ล้อไฟฟ้านะครับรับจ้างนะครับผม มันก็มีด้วยนะครับ3ล้อรับจ้าง ตลาดสดมาถึงแล้วครับที่ผมจะพาทุกคนมาดูมันก็คืออยู่ตรงนี้แหละครับตลาดสด นี่ขายผักกลางทางเลยครับ อันนี้คือทางเข้านะครับผม แถวนี้เป็นเมืองเก่า ส่วนมากมีแต่เก่าๆนะครับ ตอนนี้เขาขายสตรอเบอรี่นะครับ สวย แล้วก็ฝั่งนู้นเขาก็มีพวกร้านขายหมูต่างๆร้านขายหมูต่างๆนะครับ คนเยอะนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยนึงคนก็ยิ่งเยอะอีก ส่วนตรงนี้นะครับเป็น ร้านที่เขาขายพวกสมุนไพรต่างๆนะครับ สมุนไพรต่างๆนี่ แก้ไขร้อนในอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนอันนี้ครับเนื้อวัวนะครับเนื้อวัวอยากกินซอยจุกแล้ว
一个月200，2个月400。
นี่เขาพูด สำเนียงแถวนี้กันนะครับ ร้านขายผลไม้เยอะมากแต่ยังไม่เห็นร้านที่เขาขายทุเรียนนะทุกคน ย่านนี้คนเยอะ ส่วนฝั่งนี้นะครับเขาจะขายพวกขนมต่างๆ โอ้ข้าวน่ากินมากเลย อันนี้คือข้าวราดแกงที่จีนนะครับ มันมีหลายอย่างมะเขือยาวอะไร เยอะแยะมากมาย นี่เขาขายเนื้อหมาเนื้อกระต่ายต่างๆนะทุกคน ขายดีด้วยคนเยอะนะครับ ร้านนี้คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะ <laughs> ถ้าใครได้มาจีนสักครั้งหนึ่งต้องลองนะครับเนื้อหมา หอมมากเลยครับ ทอดอะไรกิน ปลาตัวใหญ่ หอมจังเลยต้องหาอะไรกินแล้วแหละ เจออีกแล้วครับ นกพิราบนะครับตัวละ30หยวนถ้าเป็นเงินไทย150บาทนะครับตัวละ150บาท โอ้ยถ้าอยู่ไทยนะจับนกพิราบมาขายที่จีนนะรวยเลย คนจีนเขานิยมนะ ส่วนมากเขาเอา นกพิราบไปสับ ละเอียดแล้วก็ ใส่เข้าไปในข้าวต้มนะครับ ถ้าคนที่เขาป่วยหรือว่าร่างกายไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่กินไปแล้วมันจะมีประโยชน์ต่อร่างกายนะทำให้ร่างกายแบบแข็งแรงอะไรประมาณนี้
汤汤糯糯的。
อันนี้ก็ น้ำมันนะครับผมน้ำมันถั่วลิสงน้ำมันพืช เกาลัด เกาลัดนะครับ ฝั่งนี้ก็ขายพวก สมุนไพร ชาอะไรต่างๆ ร้านขายเป็ดขายไก่ เดี๋ยวเราไปหาอะไรกินดีกว่าทุกคน ถั่วเหลือง ร่วงกระจายหมดเลย เก็บ ขายยาต่างๆยาฆ่าแมลง <laughs> ยาฆ่าหนูยาฆ่าแมลงสาบ เจอของดีแล้วทุกคน เดี๋ยวลอง หาอะไรกินกันก่อนของดีต้องลองนะครับไหนๆก็มาแล้ว ร้านนี้นะครับแถนเจียว ข้าวต้มหวาน เหมือน ข้าวต้มหมากอะไรสักอย่างนะครับเดี๋ยวลองซื้อกินดูนานแล้วไม่ได้กิน这种怎么卖呢
5块一斤。
5块一斤啊เราต้องชิมก่อนนะเขาบอกว่าให้เราชิมก่อน好的
嗯。
ข้าวต้มแบบหวานๆแต่ว่าข้าวต้มหมากอะไรสักอย่างนะ这个好吃
对啊，哪个跟我要的都说好吃。
หวานๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นเหล้าด้วยกลิ่นเหล้าขาว
嗯，那个来宾的自己开始有时候过来这里要跟我要。
3块是吧？
嗯，
那就要3块吧。
嗯，三个。
นานแล้วไม่ได้กินนะตอนเด็กๆชอบกินมากเลยมันหวานๆมีกลิ่นเหล้าด้วย 嗯，好香啊！
是啊。
<laughs>
<laughs>
ของดีนะครับ ต้องลองแนะนำมา
都三毛给你。
啊，这个是狗肉吗？
狗肉。
โอ้โห เนื้อหมานะทุกคน โอ้โห มันไม่เหนียวนะ ดูแบบ เหมือนพวก เนื้อวัว这个怎么卖呢？
这个15块钱。
15块一斤啊，
啊，
我要一两个可以吗？
可以啊。
这种如果一两个怎么卖？
4块钱两个。
อ๋อ4块钱两个
两个。
เดี๋ยวเราลองกินดูนะครับ
来两个吗？
มันเป็นเต้าหู้对对要两个就可以了4块钱อันละ2หยวน10 บาท 2อันก็4หยวน20 บาทนะครับ ทุกคนนี่คือของที่เราได้มาจากตลาดเมื่อกี้นะครับ อันนี้มันเรียกว่าข้าวหมากไหมครับ แต่มันหวานหวานมีกลิ่นเหล้าด้วยนะครับ ประเทศไทยน่าจะมีนะครับ อร่อยมากตอนเด็กๆชอบกินมาก แต่ตอนนี้ได้กลับมากินอีกทีนะ เดี๋ยวลองชิมดู ส่วนตรงนี้นะครับ มันเอาเต้าหู้แบบทอดมายัดไส้เข้าไปอ่ะ เดี๋ยวเราลองชิมดูว่ามันรสชาติเป็นยังไง อร่อยมากครับ รสชาติมันก็เหมือนพวก กินเหล้าอ่ะ กินเหล้าหวานๆ ข้างในมันเป็นข้าวนะครับผม ข้าวผสมกับพวก เห็ดแล้วก็ต้นหอมต่างๆ ทุกคนเมื่อกี้เราไปเที่ยวตลาดมา ตอนนี้เวลาที่จีนนะครับ 5 โมงเย็นแล้ว คืนนี้เราจะพัก ในเมืองเหลียวโจวนะ ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ ยังไม่ได้กินโหลซือเฟินเลย เราต้องไปหาที่พักก่อน เดี๋ยวเราเมื่ออีกหน่อยนึง เดี๋ยวค่อยออกไปหาก๋วยเตี๋ยวโหลซือเฟินกินกันนะครับ แต่จริงๆอ่ะก๋วยเตี๋ยวโหลซืออ่ะมันมีขายตลอดเลยครับ แต่ว่าอยากพาทุกคนไปชมวิว กลางคืนมากกว่านะครับ เดี๋ยวไปหาที่พักก่อน ทุกคนตอนนี้ เราได้ที่พักแล้วครับ กำลังขึ้นไป ห้องเรานะครับผม โรงแรมนี้มันติดที่ ตลาดที่เมื่อกี้เราไปนะครับ อยู่ปากซอยเลย แล้วก็ ราคาค้างคืนนะครับผม อยู่ที่ 50 หยวนตีเป็นเงินไทยก็ 250 บาทเองนะครับ ราคามันถูกมากใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูว่าห้อง 250 บาทที่เมืองใหญ่ใน กวางสีอ่ะมันจะได้ห้องแบบไหนครับ ทุกคนตอนนี้เราขึ้นมาถึงนะครับ ห้องเราจะอยู่ชั้น 4 4 2 402 นะครับผม มาดูกัน ว้าว นี่ห้องเรานะครับที่เราได้มา เป็นแบบนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 250 บาทเอง แล้วก็มีหน้าต่างด้วยนะครับผม อันนี้คือวิวข้างนอกนะ ตลาดนะครับที่ผมพาทุกคนเข้าไปในตลาดมันก็ไปทางนี้นะครับตลาดใกล้มากเลยแถวนี้ของกินเยอะครับอยู่ใจกลางเมือง อันนี้คือห้อง ของเราของคืนนี้นะครับผม ห้องก็ โอเคอยู่สะอาดนะครับ ผ้าห่มก็ ขาวนะครับผม มัน ดูสะอาดนะ ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะ อันนี้คือห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำมันจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็มีน้ำอุ่นด้วย อ่างล้างมือ ตรงนี้เขามีพวกทิชชู่ให้2ม้วนนะครับม้วนไปแล้วก็มีพวก เจลอาบน้ำอะไรต่างๆส่วนตรงนี้ก็เป็นพวก แปรงฟันยาสีฟันต่างๆนะครับหวีก็มี แก้วส่องไฟอันนี้เราเอาไว้ กินน้ำนะครับมีกาต้มน้ำร้อน อันนี้คือ รองเท้าแตะ2คู่นะครับ50 บาทเอง50 หยวนเอง แล้วห้องนี้ไม่มีแอร์เราไม่จำเป็นต้องใช้แอร์นะครับ เพราะว่าที่เนี่ย ไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่ประมาณ15 องศาเองไม่เหมือนภาคหนาวภาคเหนือของจีนนะภาคเหนือของจีนหิมะตกถ้าไม่มีแอร์นี่ นอนไม่หลับนะครับต้องมีแอร์ถึง นอนได้แต่ที่เนี่ย เรานอนได้นะครับแค่ประมาณ15 องศาเอง กำลังดีนะครับไม่จำเป็นต้องมีแอร์ โอเคเดี๋ยวพักผ่อนก่อนอีกประมาณ1 ทุ่มเดี๋ยวเราออกไปหา อะไรกินกันนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับ ตอนนี้เวลาที่จีนนะครับ 2 ทุ่มนะครับกำลังออกมาหาอะไรกินกันนะทุกคน ตรงนี้นะครับเมื่อช่วงบ่ายผมพาทุกคนมาเดินรอบหนึ่งแล้วตอนนั้นเขาก็ยังไม่ได้ตั้งร้านนะครับไม่ค่อยมีร้านตั้งเท่าไหร่แต่ตอนนี้ มีร้านมาตั้งเยอะเต็มเลยเดี๋ยวเราเข้าไปชมบรรยากาศข้างในว่าเขามีของอะไรขายบ้างนะครับ ร้านนี้ก็ขาย มาล่าทั่งต่างๆนะครับผม ปิ้งย่างย่างปลาหมึก อันนี้ก็ร้านปิ้งย่างเหมือนกันนะครับ อันนี้ขายพวกชาเก้ร้อนใน ต่างๆ ส่วนตรงนี้นะครับย่างอะไรเนี่ย ไก่ย่างวิเชียรบุรี ทุกคนที่ผมเคยบอกนะถ้ามาเหลียวโจวนะต้องกิน ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยหรือว่าโรสเฟินไม่งั้นถือว่ามาไม่ถึงนะครับสิ่งที่มันห้ามพลาดตอนนี้เรามาอยู่ในตลาดนะครับถนนคนเดินแล้วก็มาสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยกินนะครับผม กินเป็นข้าวเย็นนะครับเดี๋ยวให้ทุกคนดูหน่อยว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยอ่ะมันมี อะไรบ้างนะครับในก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยนะครับผมกินมาตั้งแต่เด็กๆเลยครับให้ทุกคนดูหน่อย มันมีอะไรบ้างนะครับอันนี้ดำๆอ่ะมันเป็นเห็ดหัวหมูนะครับแล้วก็มีถั่วลิสงด้วยมีพวก ต้นหอม ส่วนอันนี้คือหน่อไม้ดองนะครับผมอันนี้คือ ฟองเต้าหู้ แล้วก็มี อะไรอีกอยู่ข้างใน แล้วก็มีผักด้วยนะทุกคน เขาใส่ผักนะ ก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอยหอยอยู่ตรงไหนทุกคนเห็นไหมครับ จริงๆอ่ะ หอยอ่ะเขาเอาไว้ต้มน้ำซุปนะครับผม ต้มน้ำซุป มันจะน้ำซุปมันจะเป็นรสชาติแบบเหม็นๆเปรี้ยวๆ เผ็ดๆนะครับ อร่อยมากแล้วเส้นแบบนี้มันเป็นเส้นแบบกลมๆนะครับ ว้าวเยี่ยมมาก อร่อยจัด กินมาตั้งแต่เด็กๆแล้วรสชาติไม่เคยเปลี่ยนเลย เมื่อกี้ได้กินก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปหอย ไปแล้วอร่อยมากชอบมากครับ รสชาติไม่เคยเปลี่ยนไป ถ้าเรามา เที่ยวหลิ่วโจวนะครับไม่ว่ากินร้านไหนมันก็อร่อยหมดนะเพราะว่า ต้นกำเนิดอยู่ตรงนี้นะครับถ้าไม่อร่อยเขาก็ไม่กล้าเปิดร้านมาขายนะครับ ตอนนี้ผมจะ พาทุกคนมาชมวิว บนสะพานที่ ตอนบ่ายผมพาทุกคนมาเดินนะครับตอนนี้เปิดไฟสวยมากเลยครับให้ทุกคนดูหน่อย ไฟสวยมากนะครับข้างหน้าเดิกที่มัน มีไฟแล้วก็เปลี่ยนสีแล้วนะสีแดงสีเขียวอะไรประมาณนี้ น่าถ่ายรูปมาก แล้วก็เดินอยู่บน สะพานนะครับลมพัดมาชิลๆนะครับสดชื่นมาก ฝั่งนู้นนะครับก็ยังมีสะพานด้วยนะครับผม สะพาน ฝั่งนู้นมันก็สวยนะแล้วก็ตรงยอดเขามันมีเจดีย์ต่างๆน่าไป ปีนเขานะครับข้างหลังอ่ะมันก็มีวัดด้วยนะครับวัดจีนสวยงามมาก แล้วก็อยู่ริม แม่น้ำสองข้างนะเขาจะมีพวกไฟ สวยงามมากครับเปลี่ยนสี ทุกคนเป็นไงบ้างครับเมืองเหลียวโจวสวยไหม ผมว่าสวยมากเลยนะครับถ้าผมมีตังค์อ่ะ ผมก็อยากมาซื้อบ้านอยู่ในเมืองนี้นะครับเพราะว่า อากาศมันดีสดชื่นนะครับแล้วก็ฝุ่นไม่เยอะเรื่อง PM 2.5 อะไรไม่มีเลยครับ แล้วก็มี แม่น้ำไหลผ่านใจกลางเมืองด้วย เหมาะสำหรับคนที่อายุมากแล้วมาใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สำหรับเมืองเหลียวโจวนะครับมันมีที่เที่ยวอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับถ้าใคร ได้มีโอกาสมาเที่ยวกวางสีอย่าลืมมาเที่ยวเหลียวโจวกันนะครับเหลียวโจวเป็นเมืองที่สวยงามน่าเที่ยวมากนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปวันนี้ฝากทุกคนติดตามช่องผมด้วยนะครับ ผมบัญชีนะครับฝากสนับสนุนช่องเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันนะครับบ๊ายบาย จ่ายแกนจ่ายแกน